หลังสงกรานต์แล้วคุณจะเจออะไรบ้างสำหรับคนเกิดวันจันทร์ สวัสดีค่ะ พบกับครูมิตูนศิลาพยากรณ์นะคะ วันนี้ชาวหินและชาวดวงดาว เรามาดูคำทำนายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ดีกว่านะคะ มาดูว่าพี่หินอยากบอกอะไร หลังสงกรานต์คุณจะเจออะไร เราจะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่า จะต้องพูดเรื่องอะไรยังไงขึ้นอยู่กับว่าพี่หินอยากจะบอกอะไรนะคะ ขอให้ทุกอย่างออกมาชัดเจนและแม่นยำค่ะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์อันแรก ครอบครัวของคุณสงบสุขมาก อะไรที่เคยวุ่นวาย อะไรที่เคยจัดการไม่ค่อยได้ หลังสงกรานต์ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางค่ะ แล้วก็ทุกคนก็คือเป็นมิตรไมตรี เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะ ทุกเรื่องเลยนะ ที่มันเคยวุ่นวาย ที่มันเคยมีความแบบเครียดนะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ คำว่าก่อนสงกรานต์นี่แปลว่าอะไร หนึ่งปีก่อนหน้านี้เลยเชียวนะคะทุกคน แล้วมันวุ่นวายมาตลอดทั้งปีเลยในครอบครัวเรื่องนู้นเรื่องนี้ หลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเนี้ย สงบขึ้น นะคะ สงบขึ้นเลย เรามาดูว่าพี่ไพ่อยากจะขยายอะไรในส่วนนี้ โอ้ยตายแล้ว ความรักคุณก็คือดีสำหรับคนที่ไม่มีคู่ แล้วอยู่ในครอบครัวนี้พูดถึงคนในครอบครัวนะ พูดถึงในครอบครัวสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีคู่ไม่ได้อะไร นะ คุณก็ อาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะ คู่ของคุณที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเรียกว่าวันชื่นคืนสุขได้กลับเข้ามาแล้วค่ะ หมายความว่าอะไร อะไรที่มันเคยแบบงองแงงงองแงงงองแงงกันเนี่ย ก็คือดี หรือถ้าเอาจริงๆ ถ้าไม่ระบุเรื่องของความรักเลยนะ เพราะตรงนี้พูดเรื่องครอบครัวเนี่ย ตรงนี้บอกว่า เรียกว่าชีวิตหอมหวานอะอืม เข้าใจกันนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่อะไรที่เราเอ่อคิดไว้วางแผนไว้นะคะ ในส่วนนี้ที่บอกว่ามันสงบเลยอะ คือทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทาง ที่คุณวางแผนจะทำนู่นทำนี่ทำนะ โอ้มันวุ่นวายมันจับวางไม่ได้เลยในบ้านเราอะ มันเข้าที่เข้าทาง มันคิดได้ เห็นไหมเตรียมฉลอง นี่คือในครอบครัวของคุณนะ คนวันจันทร์ นะที่เคยวุ่นวายเริ่มจับทางได้ละในบ้านเราว่าแบบอุ๊ยเราจะเคลียร์ยังไงเราจะคุยยังไง ดีขึ้นทุกอย่าง ดีมากๆสงบลงนะคะเรื่องต่อไปพี่หินบอกว่า เงินที่มันเข้ามาในครอบครัวคือครอบครัวเนี่ยสงบดีแล้วนะแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของเอ่อการบาดเจ็บนะคะของคนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะจะต้องมีการบาดเจ็บขึ้น ก็คือมีการที่ว่าคนในครอบครัวนะคะจะมีการเอ่อ เสียเลือดเสียเนื้อนะอาจจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยอะไรก็ว่าไปนะแต่มีการรักษาแน่นอนเรื่องของการเจ็บตัวนะคะบางทีอาจจะมีการทำฟันก็ได้นะคะอย่าไปคิดแบบอะไรที่มันแบบหนักหนาสาหัสเรื่องใหญ่นะคะแต่ไม่ใช่ตัวคุณนะเป็นตัวของคนในครอบครัวนะคะ จะต้องแบบเสียเงินไปกับการรักษา นะคะ แต่ถามว่าคุณผ่านมันไปได้ไหมคุณผ่านมันไปได้ค่ะไม่เป็นไรเลยไม่ว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ยังไงนะคะอุปสรรคแค่ไหนคุณผ่านไปได้แบบด้วยความเข้มแข็งค่ะคุณเข้มแข็งขึ้นคุณแข็งแกร่งขึ้น คุณคนวันจันทร์คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมาหนึ่งปีแบบคุณอาจจะเคยอ่อนแออาจจะเคยแบบท้อถอยเจอเรื่องแล้วมันแบบมันแก้ยากไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นเรื่องของในครอบครัวด้วยนะตั้งแต่เมื่อกี้เลยอะเมื่อกี้ก็ครอบครัวอันนี้ก็ครอบครัว นะคะเนี่ยคุณเข้มแข็งคุณแข็งแกร่งคุณผ่านมันไปได้ด้วย นะคะดีมากๆเลยเรื่องต่อไปที่พี่หินอยากจะบอกคนวันจันทร์โอ้ ความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมีเรื่องให้ต้องเครียดค่ะ ก็ผ่านไปสักระยะประมาณ สามถึงสี่ เดือน คุณจะเริ่มมีเรื่องเครียดเข้ามา เดี๋ยวเรามาขอดูซิว่าเรื่องเครียดเรื่องแบบปวดประสาทอะเรียกสมองฉันจะเป็นประสาทเนี่ยมันคือเรื่องอะไรที่เข้ามานะคะมาเช็คกันสักหน่อยนะคะ อุ๊ย คุณวันจันทร์ เรื่องที่คุณจะต้องเครียดนะคะ หนึ่งเลย เรื่องที่ คนในบ้านที่เป็นผู้นำผู้หญิง ผู้นำผู้หญิงด้วยนะ สมมุติว่าในครอบครัวของคุณอะสมมุติว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณดูแลรับภาระทุกอย่างในบ้าน นั่นแปลว่าคุณ คือตัวคุณนะ สมมุติแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นผู้นำในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ นั่นก็หมายถึงคุณแม่ นึกออกไหม ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคน รับภาระต่างๆในบ้าน ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงและรับภาระทุกอย่าง นั่นหมายถึงตัวคุณ แต่ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะ แต่คนที่รับภาระใหญ่ในบ้านคือคุณแม่ นั่นหมายถึงคุณแม่นะคะ เขาบอกว่า ไอ้ที่มีความเครียดแบบ จะประสาทกินเนี่ย มันมันมันเครียดนะ มันอยู่ในใจอ่ะ มัน หม่นหมองเลยแหละ ก็คือเรื่องที่บุคคลคนนี้ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เป็นผู้ที่ทำ ทำเรื่องอะไร เรื่องที่ บอกใครไม่ได้ ปิดบังซ่อนเร้น เรื่องที่ไม่อาจบอกใคร เรื่องที่เป็นความลับทั้งหลาย ซึ่ง มันเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวก็ได้ หรือความสัมพันธ์ที่ อาจจะแอบดูแลใครเอาไว้ลับๆก็ได้ นะคะ หรือ มันจะหมายถึง อ่ะแม่คุณอะ ไปแอบ ใช้เงินในบ้าน เอ๊ะทำไมเงินในบ้านไม่ค่อยมีเงินไปไหนหมด อ๋อ แม่แอบไปรับเลี้ยงลูกบุญธรรมมาไว้คนหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ได้นะคะ อย่าไปมองว่าเชิงชู้สาวทั้งหมด เดี๋ยวคุณไประแวงแม่ เดี๋ยวคุณไประแวงบุพการีตัวเอง อย่างเงี้ยนะคะ มันมี เรื่องเนี้ย เข้ามาให้ต้องอึดอัดใจ ระวังนะคะ มันเริ่มมีกลิ่น สิ่งที่เคยทำปิดบังซ่อนเร้นปกปกปิด จะนำความเครียดมาสู่คุณ แต่ถามว่ามันจะขึ้นเรื่องของการแบบเปิดเผยเลยไหมอะยัง เพราะว่าคนคนนี้ยังเอาอยู่ค่ะ ยังสามารถควบคุมได้ แต่ควบคุมด้วยความเครียดนะ ควบคุมควบคุมด้วยความเครียด คุณก็ลองสังเกต คนในบ้านดูนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณเองอะนะคะ คุณก็จะรู้แล้วว่าคุณมีความเครียด คุกรุ่นอยู่ในใจ มันจะเริ่มหลังสงกรานต์ไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกอึดอัดละในสิ่งที่เราเคย ปิดบังซ่อนเร้นไว้ นะแต่พี่ไพ่ยังไม่ได้บอกอะไรพี่หินก็ยังไม่ได้บอกอะไรว่าแบบจะมีปัญหาที่มันจะแบบเข้ามานะ แต่แค่ว่ามันเริ่มละ ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่ออ่ะมาดูอันต่อไปข้อที่สี่ พี่หินอยากบอกอะไร อ่ะ เรื่องราวก็ยังคงวนเวียนอยู่ในครอบครัวนะคะ เรื่องราวของการเจ็บป่วยภายในบ้านของคนในครอบครัว ไม่ต้องกังวลค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุณแบบ สวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือว่าคอยทำบุญอะไรต่างๆจะยังคอยช่วยเหลือคนในบ้านคุณอยู่ นะคะคนในครอบครัวคุณรวมรวมถึงตัวคุณด้วยนะในกรณีนี้คือผัดกันเจ็บผัดกันป่วยป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยไม่มากป่วยไม่มาย นะคะแล้วก็ ไม่เป็นไรยังคงยังคง เอาเรียกว่าบุญยังรักษาเทวดายังคุ้มครอง นะคะ อ่าสำหรับการเจ็บป่วยใดๆก็แล้วแต่ค่ะ บอกเลยว่าจะเจอหมอที่ดีจะเจอหมอที่รักษาได้จะเจอหนทางในการรักษา นะคะแถมที่สำคัญนะคะไม่ต้องจ่ายแบบทีเดียวด้วยสามารถเป็นแบบผ่อนจ่ายหรือเป็นการจ่ายแบบ ในการรักษานี้นะเป็นการจ่ายแบบอืม สมมุติว่าในร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะจ่ายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นเข้าใจใช่ไหมคะจะมีคนช่วยเหลือจะมีความช่วยเหลือเข้ามาจะมีหนทางในการรักษามีหนทางช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะอันนี้คือสำคัญเลยและ อุ๊ยคุณขา อาการเจ็บป่วยต่างๆของคนในบ้านเขาอาจจะขอเป็นกรณีศึกษาก็เป็นได้จึงทำให้ ค่าใช้จ่ายนั้นถูกลง เพราะฉะนั้น เนี่ยบุญ บุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังช่วยเหลือได้ถ้ากรณีในในศาสตร์ของครูตูนนะกรณีที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังช่วยเหลือได้แปลว่าดวงคุณไม่ตก เพราะนั้นยินดีด้วยดวงคุณไม่ตกแล้วพอฟังวันนี้แล้วเนี่ยคุณก็ทำบุญเสริมทับเอาไว้นะทำเสริมไว้เลยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรบริจาคทานได้หมดเลยไหว้องค์ธงองค์เทพเทวดาต่างๆก็ต้องไม่ลืม เอาจริงๆนะทางศาสนาพุทธก็ไม่ควร ที่จะไหว้แบบเทวดาไหว้องค์เทพใช่ไหมแต่เนี่ยครูก็มาในมิจฉาทิฏฐิเนี่ยแหละค่ะทุกคนดูไพ่พยากรณ์แบบเนี้ย นะดูไพ่พยากรณ์แบบนี้เราก็คือไม่ได้ไปพุทธจ๋าอยู่แล้วเราก็ไหว้หมด โอเคไหมข้อสุดท้าย พี่หินและพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรคนวันจันทร์จะเจออะไรหลังสงกรานต์ ดีหมด ดีแบบแบบตลอดลอดฝั่งดีทุกเรื่องอะไรที่มันร้ายร้ายไม่ว่าไพ่จะออกมายังไงไม่ว่าหินจะออกมายังไงหนึ่งสองสามสี่ผ่านมานั้นฉลุยค่ะ เห็นไหม บอกแล้วทุกข้อเลยคุณไปย้อนฟังเลยทุกข้อเลยอ่ะมันมีทางรักษามีทางดูแลมีทางเส้นทางให้ผ่านไปได้ฉลุย บอกแล้วว่าเอาอยู่ โอ้ยมันดี โอ้เลิศ เลิศ เห็นไหมดีมาก เห็นไหมคุณอันนี้ออกบ่อยเนาะไพ่บ้านนี้นะออกบ่อยมากเลยสดใสเลิศมีกำลังวังชามีพลังมหาศาลทำอะไรก็แบบมันดีมันเลิศมันมีกำลังดูดิ ทำอย่างทรงพลังทำอย่างแบบเก่งกล้าสามารถและ คุณมีฝัน การมีฝันนั้นฝันของคุณมีโอกาสเป็นจริงคุณดำเนินการได้แบบ ราบรื่นขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ยินดีกับคนวันจันทร์ด้วยนะคะไม่ว่าจะมีกี่ปัญหาทุกอันมีทางออกหมดแถมบางอันไม่ถึงกับเป็นปัญหาที่แบบว่ามันวุ่นวายด้วยซ้ำนะคะมันก็แค่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแก้ไขได้ทุกเรื่องขอบคุณที่กดติดตามนะคะขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe เนาะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะสำหรับเอาไว้เตือนเวลาที่คุณตูนลงคลิปใหม่ๆขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจเพื่อให้คุณตูนทำคลิปใหม่ต่อๆไปยินดีด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ